มาค่ะ มาต่อกันนะคะ นี่แอดมินก็ใช้ประมาณทั้งหมดนะคะ นี่แปดดอก แปดดอกนะคะสำหรับเสื้อเด็กตัวเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะ นี่ แล้วก็แอดมินก็จะพับครึ่งประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ พับครึ่งให้ตรงนี้กับตรงนี้ตรงกันนะ แล้วตรงนี้ตรงกันนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปนะคะแอดมินก็จะถักสายเดี่ยวนะคะ ถักสายเดี่ยวขึ้นไปข้างบนนะ ก็จะเอาช่องนี้ ช่องตรงนี้นะคะ ให้มันตรงกันแบบนี้นะ แล้วตรงนี้ก็ให้ตรงกันตรงนี้นะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อ่า ไหม เดี๋ยวนะคะ ไหมแอดมินไว้ไหน เดี๋ยวก่อน มาค่ะ พอเราพับครึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้มุมกับตรงนี้ตรงกันนะคะ ตรงนี้ตรงกันนะ นี่ค่ะ แล้วแอดมินก็ต้อง นี่ค่ะ ตรงนี้ตรงกัน แล้วตรงนี้ไม่เอานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดมินหาที่ mark ไว้ก่อน เพื่อนๆจะได้รู้ เราจะทำสายเดี่ยวนะคะ สายเดี่ยวสำหรับเด็กๆ อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ให้ตรงกันด้วยนะคะ ก็จะทำไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงกันอย่างนี้นะ อย่างนี้ค่ะ เป็นเสื้อเด็กนะคะ เล็กๆ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก เราก็จับไหมมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ค่ะ หนึ่ง สอง ช่องที่สาม ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จับไหมมา แล้วเราก็ทำโซ่สามนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม พอได้สามแบบนี้แล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ สามแบบนี้ละ ต่อไปเพื่อนๆทำ ทำ F อีกสองครั้ง แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วโซ่ โซ่สอง อย่างนี้ค่ะ โซ่สองเสร็จนะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็ หลักที่สาม อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไหมทีหลังนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สามนะคะ แล้วก็พลิกงาน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ ทำ F สามครั้ง โซ่สอง แล้วก็ทำ F สามครั้งหนึ่ง สอง สามพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะแล้วเพื่อนๆแย่มาตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ แล้วเพื่อนๆทำ อย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาตัดตกแต่งทีหลังก็ได้นะ อย่างนี้ค่ะ นี่ได้แบบนี้แล้วต่อไปโซ่สาม แล้วต่อไปก็ ทำ F สามครั้ง สอง สามแล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สอง สามพอได้สามแบบนี้แล้วนะคะต่อไปพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วเพื่อนๆจิ้มมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็หนึ่งสองสามพลิกงาน แล้วก็ทำแบบนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็โซ่สอง แล้วก็หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะเอาความยาวเท่าที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งสองสามก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็ถักมาได้แล้วนะคะทั้งหมดสามสิบแถวนะคะก็คือเรานับแบบนี้นะคะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบแถวนะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสี่ สี่เส้นนะคะทุกคนนี่ค่ะที่เรามาร์กไว้นะเราก็เริ่มเหมือนเดิม นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะเอาไหมมา แล้วก็จับ ก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สามเป็นหลักแรกนะคะแล้วก็ทำ F สองครั้งหนึ่ง สองโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะหนึ่ง สอง สามพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปโซ่สามพลิกงานเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำทั้งหมดสามสิบแถวนะคะ ทำทั้งหมดสี่เส้นนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดมินถักทั้งหมดสี่เส้นเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าการเดิน ขอบรอบอกนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน อย่างนี้ค่ะถักไปถักมาอย่างนี้นะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ทำ F ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ จะทำทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินทำให้ครบทั้งสี่เส้น เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ แอดมินก็ถักได้ทั้งหมดสี่แถวแล้วนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเดิน X นะคะ ก็คือควักธรรมดาธรรมดานะคะ ให้อ้อมเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ เป็นอันสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ได้ทั้งหมดสี่แถวแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถัก X ให้รอบเลยนะคะทุกคน เนี่ย ถัก X นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ที่แอดมินถักมาถึงนี่นะคะ นี่ แถวสุดท้ายตรงนี้นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นการถัก X นะคะ ให้อ้อมเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง ก็ไปอย่างนี้เลยค่ะ เรื่อยๆเลยนะคะ ถัก X นะคะ นี่ค่ะ ถัก X นะคะ อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่า จะครบทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ เขาจะจะเป็น X แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นดอกไม้ หรือจะทำเป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นกอผักกาดก็ได้ เนี่ยค่ะ แอดมินก็จะถักเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอให้ ขอถักจนมาถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แอดมินถักมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ มุมนะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ เอาให้ครบทุกหลักแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ช่องว่างนี่ก็ใช่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ อย่างนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ถัก อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ถักไปให้ครบทุกช่องเลยนะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเศษไหมเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นสายเดี่ยวของเด็กเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แอดมินจะสอนมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราก็ แล้วแอดมินก็จะปล่อยให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เบสิกแบบนี้แหละค่ะไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะเราอยากทำแบบไหนเราก็เติมเองได้เลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตามแอดมินตลอดนะคะ เอาไอเดียอันนี้คือแค่เอามาทำให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้ สองเอ็กซ์ เลยค่ะ หนึ่ง สอง พอได้สองเสร็จแล้วนะคะมันจะมีตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สองแล้วก็ตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แอดมินใช้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นสายแบบนี้นะ เป็นสายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะตรงกันตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ ก็จะเป็นสายเดี่ยวของเด็กน่ารักน่ารักนะคะแต่แอดมินจะทำแค่สองแถวนะคะทุกคน นี่ค่ะรอบอกจะทำแค่สองแถวสองแถวนะคะต่อไปก็จะถักเป็นระบายลงมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนแอดมินก็ถักเสร็จแล้วนะคะ หมายถึงสายเดี่ยวนะคะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป แอดมินว่าจะถักอีกแถวหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นสามแถวแบบนี้แล้วต่อไปก็ทำระบายลงมานะคะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะเก๋ๆน่ารักนี่เป็นเสื้อเด็กนะคะ นี่ค่ะ เป็นสายเดี่ยวเล็กๆน่ารักนะคะ นี่ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ แอดมินว่าจะไปถักอีกสักแถวหนึ่งดีกว่าหรือไม่ก็ทำระบายลงมาเลยก็ได้ นะคะแอดมินไปรีดมาแล้วนะคะ ว่าจะถักอีก อีกสักแถวหนึ่งเพราะว่ามันมีเหลืออยู่ นี่ค่ะ แอดมินทำเหลือไว้ นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเออจะต่ออีกแถวหนึ่งให้มันดูเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นอันนี้ไม่ใช่นะคะเอาแค่นี้ต่ออีก นะคะทุกคนลองทำดูนะคะเอาความยาวเท่าที่ เพื่อนๆต้องการเลยนะคะนี่ค่ะเก๋ๆนะน่ารักมากเลย นะคะ นี่ อันนี้ก็แอดมินก็ถักสายมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ เพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดเลยนะคะ ถ้า เอ่อเด็กๆตัวอ้วนหรือว่าไซส์ใหญ่กว่าเราเพื่อนๆก็เพิ่มดอกเอาเองเลยนะคะกะเอาเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆให้ดูนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทุกคน อย่างนี้ค่ะลองทำดูนะคะบ๊ายบาย